เล่นอะไรคะ
เล่นเบสค่ะ
เล่นเบสน้องอะไรคะ
เฟรนค่ะ เฟรน
น้องเฟรนนะน้องเฟรนเล่นเบสค่ะ ด้านนี้บ้าง น้องอะไรคะ
ชื่อหนูดีค่ะ เป่าแซกโซโฟนค่ะ
นี่สมัยเด็กๆหนูพี่ก็เล่นได้นะ ตอนนี้นะอย่าพูดถึงเลยดีกว่านะคะอ่าน้องอะไรคะ
เมย์ค่ะ
น้องเมย์เล่นคลาริเนตอ่าเห็นไหมพี่รู้จักรู้จักด้วยนะคะ ด้านนี้บ้างด้านนี้บ้างน้องอะไรคะ
พลอย พลอย
น้องพลอยทำไมน้องวงนี้ชื่อแปลกๆนะฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะน้องพลอยเล่นอะไรคะ
กีตาร์
พี่กลัวพูดผิดที่ไม่กล้าพูดก่อนเนี่ยเพราะกลัวพูดผิดอันไหนเบสอันไหนกีตาร์นะคะก็เลยต้องถามน้องๆเขานะคะ วันนี้มาพร้อมกับการแสดงเนี่ยชื่อชุดที่ว่า Chill Out on Stage ใช่ไหมคะอ่าพยักหน้าให้พี่นิดหนึ่งนะคะเพราะพี่รู้มาแบบนี้อ่านะคะ วันนี้เขาจะชิลขนาดไหนจะสร้างความสนุกสนานแบบไหนนะคะ ให้กับทุกท่านที่วันนี้ได้อิ่มเอมและเติมเต็มหัวใจนะคะ เอาเป็นว่าไปพบกับพวกเขาเลยค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราชิลเอาค่ะ ขอโทษที่ให้รอนาน เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีสามเพลงมาเล่นรอฟังด้วยนะคะ ชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโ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 วชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโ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 ว ใจเคยเพ้อรำพัน ฉันรักเธอ สุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบ เปรียบรักเราเล่นเป็นละครอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมันฉันนั่นเอง อยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริง เธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโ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 วชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโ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 วฟังเพลงรักดังก้องห้องหัวใจ ให้คืมนักไม่มีใครมาเทียบ เปรียบเสียงสนอ เกิดเพราะเรา เป่าลงรักไม่มีใครมาหัก ความรักเราได้หากขวัญใจ ให้ฉันเรียกเธอว่าที่รัก เธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริง เธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก รักรักรักชัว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  ชัวชัวโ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 วชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโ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 วชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโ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 ว ชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโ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 ว